นะคะทุกคนนี่ก็ต่อ อี พี สองนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรับคนอีกนะคะ ไว้อ้าว ไปทางไหนเนี่ยไม่รู้เลยนะคะ ก็นั่นแหละค่ะจะไปรับคนนะคะ มาไม่ใช่จะไปรับคนจะพาคนไปตรวจก่อนนะคะ ไปโรงพยาบาลเหมือนเดิมเลยนะคะ ไม่ต้องสงสัยอุ้ยคุณป้าคนนี้อ้ายเกือบชนทำไมวิ่งไปเร็วจังอะ เราแบบไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยวิ่งอะไรมา โคตรเร็ว นี่นะคะ นี่ ไปเลย ไปเลยนะคะ นี่คน นี่เดี๋ยวเอาตรวจคนนี้ก่อนนะ เพราะว่าคนนี้ก็เป็นก็เป็นเอิ่มน้องของเพื่อนเรา คนนี้เขาก็กลุ่มเสี่ยงเหมือนกัน เราไม่รู้ว่าเราใส่เมสหรือเปล่า กลับไปเอาเมสที่บ้านคงจะไม่ทัน นี่พยาบาลคนนี้ก็ไม่ได้ช่วยเราอะไรเราเลย นั่งสี่ นั่งสี่โอเค ต้องกักตัวเหมือนกัน ถ้าอยู่โรงเรียนซากุระ เค เธอ โรงเรียนก็เป็นสถานที่ที่กักตัวได้ เพราะว่าเขาจะปิดเร็วๆนี้แล้ว เดี๋ยวฉันน่ะจะบายบายเธอตรงนี้แล้วกัน เธอ ถ้าเธอเดินไปก็เดินได้นะ บายบาย เธอไม่ต้องกินยาอะไรแล้ว เออเออโอเค คนไข้คนต่อไปอาจจะต้องนอนพักก็ได้ก็คือแม่ค้าร้านคาเฟ่ร้านดังนี่เอง โอเค ถ้าเป็นเด็กเล็กอะแต่ว่าถ้าเป็นเด็กเล็กก็ต้องพาไปส่งที่บ้านนะคะ เพราะว่าเด็กไปเองไม่ได้เดี๋ยวโจรจับขึ้นมาเนี่ยอุ้ยไม่ใช่ฉันไม่ได้นั่งตรงนี้ฉันต้องนั่งตรงนี้ใส่ ฉันโง่นะเนี่ย นั่งเลยนะคะ นั่งนั่งนั่งโอเคค่ะคุณคุณกักตัวที่โรงพยาบาลเตียงอาจจะเต็มแล้วหรือว่าเตียงอาจจะมีอยู่แต่ว่าคนจองแบบมันต้องจองไว้หมดแล้วค่ะเพราะว่าช่วงนี้ โอเค ตรวจเสร็จแล้วฉันจะไปกินข้าวโอเคเธอตาม โอเคเดี๋ยวตรวจเสร็จแล้วฉันกินข้าวก่อนนี่ก็เที่ยงแล้วเนี่ยโอ้โห โอ้โห ไม่แล้วเนี่ย โอเคบายบายเดี๋ยวฉันขอไปกินข้าวก่อนนะโอเคค่ะทุกคนไปกินข้าวกัน แล้วที่เหลือค่อยมาตรวจใหม่ละกันเพราะว่าตอนนี้หิวข้าวมากเดี๋ยวไปอุดหนุนร้านคนนั้นดีกว่าเพราะว่าเขาแบบน่าจะแบบไม่ค่อยมีเงินนะแต่เขาก็รวยอยู่ ก็ไม่ได้ว่าเขา ไปซื้อทาโกยากิมากินในโรงพยาบาลแล้วกันนะ เพราะว่าข้าวเช้าเราก็ยังไม่ได้กินแต่ไม่เป็นไร เพราะว่าเราอะตื่นสาย เพราะว่าตอนกลางคืนน่ะ ตรวจจนดึกเลย เราก็เลยตื่นสายนิดหน่อยที่ อี พี หนึ่งนะนะคะทุกคน ก็จะไปซื้อทา ฝากดู อี พี หนึ่งด้วยนะคะ ถ้าเอามาต่อเนี้ยก็ดีนะ โอ้โห ขับไม่ได้อีกแหละ เราเป็นอะไรก็ไม่รู้ของเรา โอเค ลงถนน ไปเลยจุกรูไฟเขียวไฟ อย่าว่านะไฟแดงอะนานว่าแล้วไฟแดง ต้องหยุดอีกแล้ว อืม ตอนไหนจะไฟเขียวเนี่ย ไม่ได้ใช่ไหม ชับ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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย รถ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 ค่ะเป็นอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวตอนเด็กๆเราขี่แบบนี้ทุกคนตรึดตรึดตรึดแบบนี้ <laughs> มันแบบ ทุบสันไปมาเลยไม่รู้นะ จอดตรงนี้แล้วกันนะ เต็บเค โอ้โห ช่วงนี้ก็หิวเหมือนกันนะนี่ว่าแต่ไม่ได้กินข้าวมา เคซื้อทาโกยากิเลยไปกันรุย กลับโรงพยาบาลเหมือนเดิมค่อยเอาไปนั่งกิน โรงพยาบาลไม่มีนู่นนั่นนี่เลยอ่ะ เราจะกลับทางลัด นะคะ ก็ไปตรงนี้เลย ก็จะเจอเป็นแบบนี้ก็เลี้ยว ไปตรงนี้แล้วก็ กลับไปที่โรงพยาบาลเหมือนเดิมนะคะทุกคน โอ้โห มันจะแบบ นี้ ไปเลยนะคะ เนี่ยคุณป้าคนนี้ปกติเขาเดินทำไมเขาวิ่งอ่ะ เออเออเราเป็นคนที่ขับรถแบบนี้มาทุกวันทุกปีทุกเดือน ขับรถไม่ค่อยได้ ลงเลย วันนี้ก็ในไอเทมมีทาโกยากิอยู่นะ ก็ไปกินได้ เดี๋ยวจะกินก่อนคนไข้ที่เหลือก็รอก่อนนะคะ น่าจะตรวจให้เด็กก่อนเนาะ เหลือเด็กกับคุณปู่สองคนไม่ใช่คุณปู่เนี่ย ทำผมเหมือนคุณปู่มาก นั่งกินตรงไหนดีนะ นั่งกินตรงข้างหน้าก็แล้วกัน กว่าจะได้กินเป็นพยาบาลก็เหนื่อยแบบนี้แหละ โอเค ไปตรวจคนต่อ เดี๋ยวเอาเด็กก่อนแล้วกัน เพราะว่าคนนี้น่าจะมีภูมิคุ้มคุ้มกัน น่าจะไม่ใช่แบบเด็กๆแล้ว โอเคมา อุ้มเลยดีกว่า เดินช้า แล้วก็แถมที่สำคัญอาจจะเดินไม่ค่อยได้ เพราะว่า ป่วยนะ อุ้ยผิดห้อง ต้องห้องนี้เอา มาติดอะไรตรงนี้เนี่ย โอเค ตรวจ โอเค ต้อง ต้องแบบไปเล่นที่สนามเด็กเล่นได้ แต่ตอนค่ำมาประมาณ ประมาณพอหก พอหกโมงเย็นแล้ว ต้องรีบกลับบ้านเลย โอเคไหม โอเค เด็กคนนี้ก็ถือว่าหนักเหมือนกันนะ เดี๋ยวพาเด็กไปส่งที่บ้านก่อนเลยกัน ขี่รถเราเลยหรือรถพยาบาลดี รถพยาบาลก็ได้ ตามมาเยอะๆ เดี๋ยวจะไม่ตามมา ขี่เลยใช่ไหม โอเค ทำไมแบบมันเป็นแบบนี้มา ชิบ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  ไปส่งที่บ้านเด็ก เดี๋ยวไปส่งที่เอิ่มไหนนะ ที่ที่เอิ่มสนามเด็กเล่นแล้วกัน เผื่อจะเล่นที่สนามเด็กเล่น ลงเลยตามมาจ้าเด็กน้อย บายบายแล้วนะ เล่นแล้วก็อย่าลืมที่ สั่งไว้ด้วย โอเค กับ โรงพยาบาล เอาเด็กไปไหนอ่ะ เอาเด็กก็เล่นเหมือนเดิมก็จะแบบ งงทำไม เออเดี๋ยว เดี๋ยวก็จะได้ตรวจคนสุดท้ายแล้วเดี๋ยวแบบ ขี่ขี่รถก่อน ขี่รถ ขี่รถก่อนนะคะบริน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 ลาลา ขี่ถึงแล้วเอาจะชนรถเรานาน ไม่น่าเลยเราแบบขับรถไม่เป็นเลยอะเราขับรถแบบนี้ งั้นเดี๋ยวเราก็ขึ้นมา คน คนนี้เนาะ พูดกับเขาเลยดีกว่าว่าให้ตามมาโอเคจ้า จะมาแล้ว เขาตามมาเร็วอยู่นะ นั่งก่อน นั่งเลย โอเค กลับกลับโรงเรียนได้เหมือนเดิม โอเคจ้า โอเค เดี๋ยวไปส่งก็ได้เรียกว่า เพราะเขาเหมือนคนแก่มาก เอารถเราไปส่งก็ได้ไม่ต้องรถพยาบาลไม่ต้องใหญ่เกิน เพราะเราขี่รถพยาบาลไม่ค่อยคล่องเลยอะมันสูงแล้วมันก็เวลาลงที่มันสูงๆอะที่มันเป็นแบบเนี้ยไม่ค่อยดีเนาะ จิบจิบ ไปส่งที่โรงเรียนก่อนแล้ว แล้วเดี๋ยว นี้ก่อนเนาะ ชิปชิปชิปอ้าว รถ อืม ก็มาเลยนะจ๊ะ น่าจะมีรถเนาะ มันไม่ค่อยมีเสียง ไฟแดงอีกแล้ว ต้องจอดอีก อุ้ยไฟเขียวแล้ว ทำไมเราแบบนี้มาก คนนี้มันก็เดินอะไรตรงนี้ เดี๋ยวจอดเข้าในโรงเรียนดีกว่า เดี๋ยวไปส่งอยู่ในห้องดูว่าเพื่อนเรียนวิชาอะไรแล้ว ชิบชิบชิบ ชิบชิบชับชับชับ โอเค บ๊ายบาย ตรงนี้แล้วกัน น่าจะเดินไปได้อยู่นะ ก็เหมือนแบบ ไม่ได้เก๋นะ บ๊ายบาย เจอกันวันหน้านะจ๊ะ ขอจบกันแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ